แน่สวัสดีครับคุณผู้ชม
อยู่กับเราสองคนในรายการ
ไปจักรวาล แล้วตอนเนี้ย
อีพี ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีพีที่
จำไม่ได้
สี่แล้วจ้า
โอ้ยเดินทางมาถึงครึ่งทางเหมือนน้องๆผู้เข้าประกวด
เอ อ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ก็ตอนนี้ก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้ว
พอๆกับเรา
เออ
เออ แล้ววันนี้เขาทำอะไรกันพี่ออฟ
วันนี้เป็นรอบชุดว่ายน้ำของน้องๆ
อืม swimming suit
เพราะน้องๆจะต้องแบบว่า มาโชว์ความเซ็กซี่เดินสับกัน
ริมชายหาดเออ
เห็นวันนี้แบงก์ก็จะบอกว่ามีคอนเซปต์ให้เข้ากับน้องๆด้วยคืออะไรบ้างแบงค์
คือให้น้องสับแบบจักรวาล แล้วจะเก็บมาให้ได้เยอะที่สุด
เออสับแบบว่าน้องๆจะมีการเดินสับยังไงให้ไปจักรวาลได้นะเดี๋ยวก็ต้องติดตามชมอีกทีหนึ่ง
เออ เหมือนที่เราสับเมื่อกี้ ว่าเราจะเก็บใครมาให้ดูบ้างเนาะ
เออตอนนี้ก็อยากดูน้องๆใส่ชุดว่ายน้ำแล้ว
เราไปดูกันเลยดีกว่าไปเร็ว ไป
อ่ะคุณผู้ชมครับเราจะมาสัมภาษณ์แฟนคลับนะครับคงไม่ต้องถามแล้วว่าเขามาเชียร์กันใครครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเชียร์กันใครมาเชียร์ใครกันครับ
พรฟ้า
พรฟ้าค่ะ
หมายเลขหนึ่งแปดครับ
นี่เป็นยังไงกันบ้างครับมาไกลขนาดไหนครับ
หลายจังหวัดเลยครับ
มาจากหลายที่ครับหลายที่
หลายที่เลย
อืมครับรวมตัวกันได้ยังไงอะไรยังไงแบบว่าแบบแต่ละคนแบบว่าหรือไง
ก็คือว่าจริงๆแล้วการรวมตัวครับ
แบบนัดกันกี่โมง
รวมกันในอ่าในกลุ่มไลน์ครับ เริ่มต้นจากการแบบว่าทุกคนรัก
มีพรฟ้า Official อย่างนี้เลยเหรอโอ้ยเขาเก๋นะทีมเนี้ยเขาเก๋นะ
น้องพรฟ้า ใช่ใช่ <laughs> ใช่ครับก็คือว่าเรารวมตัวกันผ่านกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็นัดกันว่าเออจะมาเชียร์น้องที่หัวหินครับแล้วก็จริงๆโป้อยู่หัวหินอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเป็นเป็นคนบ้านเดียว
อ๋อนี่คนนี้ก็จะเป็นมัคคุเทศก์ในการนำใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ครับ แล้วก็เป็นเอ่อคนบ้านเดียวกับพรฟ้าด้วย แล้วก็ติดตามตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้ว
อืมครับ
อืม
ตอนรอบ final แล้ว
อยากให้คน ที่รักน้องชอบน้องก็คือเชียร์น้องเยอะๆนะครับ แล้วก็ช่วยโหวตให้น้องด้วย
ครับ
เอ่อ เอ็ม ยู ที หนึ่งแปด นะคะพรฟ้าปุณิกาครับ
ครับ
ตอนนี้ข้างหลังของแบงก์ก็คือ ไม่ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับใคร ดูด้วย ดูด้วย ป้ายแน่นใหญ่โต เป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าวันนี้เปิดตรงเปิดโต๊ะเลย
ใช่ เพราะว่างดระบายสี เพราะวันนี้แพรวแพงมาก เดี๋ยวรอดูเลย เพราะว่าน้องออกกำลังกายมาทั้งปี เดี๋ยวรอดูว่าซิกแพคจะเป็นยังไง
เอ้ย
เพราะว่าเมื่อคืนน้องก็บอกอยู่ว่า ต่อเสร็จจากงานกาล่านางไปฟิตเนสต่อ
คือเสร็จเสร็จแล้วเขาคือจะ planking ต่อเลย
ใช่นางก็พยายามอยู่แต่ช่วงนี้นางดึก
ครับ
ทุกวันก็เลย แต่เดี๋ยวรอดูไม่พลาดแน่นอนวันนี้
เออแต่จะบอกว่าแฟนคลับของแพรวจะบอกว่าแพรวอ่ะเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่ตอนเนี้ยน่าจับตามองในชุดว่ายน้ำสุดๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีซิกแพคคนเดียวสำหรับสามสิบคนสุดท้าย
อืม
แต่เรายังไม่รู้ว่าวันนี้เป็น one piece หรือ two piece เดี๋ยวต้องรอรอรอ
เอ้ย
รอลุ้นรอ
ลุ้นอีกทีแต่เรื่องแขนขา body คือไม่ต้องห่วง
แซ่บแน่นอน
แล้วแล้วมาจากไหนกันก่อนเดี๋ยว
มาจากกรุงเทพเลยค่ะ
ทั้งทั้งหมดเลยเหรอ
มาใช่ค่ะมาจากกรุงเทพ
มาตั้งแต่มาตั้งแต่วันไหนครับ
มาวันนี้เลยมาเพื่องานนี้มาเพื่อแพลวโดยเฉพาะค่ะ
อ๋อ อืมครับ
อื
เป็นยังไงกันบ้างคะ
จะบอกว่าในวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเลยมาที่นี่โดยตรง แล้วก็เราได้มีการทำ prop นี่ prop น้องใช
ใช่ น้อง เอ่อ รู้เลยว่าคือเชอเอม
ใช่ อยู่ที่ไหนก็รู้ว่าเนี่ยคือทีมเชอเอม
เออเราจะบอกว่าแฟนคลับเชอเอมเขามีอะไรแปลกๆมาให้น้องในรอบตลอดเลยเขาจะระบายสีทุกคนจำได้ใช่ไหมคราวนี้ก็จะเป็นยาดม แต่อาจจะดมไม่ได้ แต่ว่าให้กำลังใจน้องได้
อืมจริงๆอ่ะเราอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าคาดหวังในสิ่งที่ทุกคนเคยเจอในรูปแบบนางงามปกติที่เราเคยเจอมาหลายสิบปี เราเราอยากให้นางงามแต่ละคนแสดงความเป็นตัวตนให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ายังไงถึงแม้ใครจะใครจะได้มงคนนั้นก็เป็นตัวแทนประเทศอยู่ดีใช่
ครับ
ครับ
วันนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ก็มารอเชียร์น้องนะ ขอให้น้องทำดีที่สุดเนาะใช่ไหมคะ
มาจากกรุงเทพกันด้วยวันนี้
มาจากกรุงเทพใช่ค่ะ
แล้วคาดหวังอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีไหมวันนี้
คิดว่าวันนั้นน่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทางบ้านดูนะว่า อยากให้ดูว่าน้องเขาแบบว่า อาจจะมีการ อบไว้ดีกว่าค่ะ อยากดู <laughs>
กับผลงานที่ผ่านมาอย่างเมื่อวานเนี้ยเรารู้สึกยังไงกันบ้าง
เมื่อวานโอเคเนาะชุดสวยมาก เปิดตัวมาเนี่ยแบบว่าแบบจุใจเห็นแล้วสวยจริง ๆ เลยอะค่ะใช
แต่อันนี้
่
อ่านี่
ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ mut ศูนย์แปด นะครับเอ่อน้องวีนาปวีนาสิงห์นะครับ พวกเราเป็นกำลังกับจะเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ แล้วก็ใครที่ อยากจะโหวตนะครับ สามารถโหวตผ่าน True Point นะครับ ได้ที่เอ่อ มันมันเป็นแอป ไอ ทู ไอ ดี ครับ ใช่ เข้าไปแล้วก็โหวตมันมีทุกสาวงามครับ แต่ถ้าชอบใครก็โหวตได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ตอนนี้อยู่กับควีนเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นการเดินแบบชุดว่ายน้ำครั้งแรก
น่า
แล้วก็เราก็แบบใจเต้นรัวมากแต่ว่าขณะเดียวกันนะคะคือทุกคน
เออ
supportive
yeah
มาก ๆ เลย everyone ก็ like go more go more do it more Queenie it was an amazing time you know performing yes
ตื่นเต้นความประหม่าหายไปหมดเลย
yeah it was just
ทำได้ดีมาก
enjoying and be happy การเตรียมตัวของ Queen อ่ะจริง ๆ คือเรื่องของสภาพจิตใจอย่างเดียวค่ะ วิธีที่ควีนทำก็คือว่าก่อนที่จะขึ้นเวทีอ่ะก็มีบ้างนะคะมูเตลู
กังวล <laughs>
<laughs> พอมูเตลูเสร็จ
สวดอะไรอะสวดอะไร
ฮะ
สวดอะไรก่อนจะขึ้นเวที
ก็พลังจักรวาลเลยค่ะ ก็แบบว่าขอให้พลังจักรวาลทั้งหมดนะคะ
อ่า
มาสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้นะคะ ส่งให้มันออกมาเป็นทิศทางที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy ที่สุดนะคะ
แล้วเป็นคนแรกด้วยเนาะวันเนี้ยเออแล้วเสียงแฟนคลับข้าง
<laughs> ใช่เปิดตัวคนแรก ดีใจมาก เพราะพี่ๆบอกว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ
ๆจัดเต็มเลย
เอ๊ะ ฉันว่าฉันเอวหักแล้วนะ แต่หนูรอรอไปดู
อ่าอ่าอ่า
รอไปดูว่า payback เป็นยังไง <laughs> ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ
เออ
ก็ยังโหวตกันได้อยู่นะคะ สามารถกดดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน ศูนย์หนึ่ง นะคะ แฮชแท็กแล้วก็โทรออกได้เลย สามารถโหวตเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าทุกคะแนนโหวตเนี่ยเป็นคะแนนสำคัญที่ทำให้ควีนจะขึ้นไปอยู่ใน
ใช่เข้ารอบได้เลยอ่าเข้ารอบ
top ได้ใช่ so help me with it because I'm gonna do my best but at the same time I always remind you guys
เออ
on my journey to developing myself I want you guys to do exactly the same
เออ
Team Queen you have to be your best self as you can be.
เออ
ก็ตอนแรกก็คิดว่าเราจะตื่นเต้นนะคะ แต่พอทำจริงๆ เรารู้สึกว่าสนุกมาก แล้วก็แบบเฮ้ยมันเป็น feeling ที่ดีมากตอนที่เราเดินไปบนรันเวย์แล้วทุกคนมองมาทุกคนให้กำลังใจแล้วนางงามทุกคนนะคะ
เออ
อยากจะเป็นตัวแทนของเพื่อนเพื่อนเพื่อนนางงามนะคะว่าขอบคุณมากๆสำหรับแฟนคลับทุกๆ คนนะคะที่มาให้กำลังใจแล้วก็ให้มาเป็นแรงเชียร์ให้เป็นพลังของพวกเราค่ะ
ครับ
พวกเราเลยทำออกมาได้ดีมากๆในวันนี้ค่ะ
ออยแล้วครับ
เออออยละออยละ
ตื่นเต้นมาก แต่พอได้ยินเสียงกรี๊ดพี่ๆพี่ๆทุกคนน่ารักนะกรี๊ดให้กันทุกคนเลยน่ารักมาก
ใช่ เออไหนเธอเล่าให้เขาฟังสิที่เธอกรีดอะ
โอ้หนูเดินไปบนเวทีหนูก็
อ๋อเหรอกรีดตามกรีดตามพวกพี่เหรอ
เห็นไหมอ๋อกรี๊ดตามพอพี่กรี๊ดให้หนูก็กรี๊ด
ลืมตัว
เออเออเลิศเลิศ
ตามลืมตัวแต่ก็สนุก
เพราะว่ามีแคมเปญหนึ่งแคมเปญในการแบบว่าของการเดินชุดว่ายน้ำคือ
อืม
อยากจะให้น้องๆอ่ะเดินสับ
อ่า
สเต็ปจักรวาลให้ดูหน่อย
คือเดินไปแบบจักรวาลที่คิดว่าตัวเองต้องเดินแบบไปสู่จักร้วาล
ได้ ได
เออเออ
ให้สุดอ่ะเริ่มที่แพรวก่อนเลย
ได้ค่ะ
เออ
เห็น ตอนที่แบบก่อนที่จะเดิน เรามีการให้กำลังใจบิวให้กำลังใจโดยการทำอะไรครับ
อืม อืมอืม
เต้นค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ
เออ
ตามจังหวะ แล้วก็แบบว่ามีสะบัดสะบัดตื่นเต้นมากเลย
เออ
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
หรอ
ที่ยาเดินชุดว่ายน้ำ
อ
อืม
แล้วเป็นครั้งแรกตอนแรก
ืม
ๆ ก็รู้สึกแบบตื่นเต้น แล้วพอเพื่อนแบบยาทำได้ ทุกคนเชียร์กันแบบ
อืม
เชียร์กันเองอะเวลาใครไปก็
อ่าอ่า
ปรบมืออย่างนี้เลย
เออ แล้ววันนี้เราให้คะแนนเรากี่คะแนนครับ
เอาเอาจริงๆนะให้แปดเต็มสิบ
เออ
ถ้าตัดความตื่นเต้นออกไปได้อะมัน
เออ
แต่ตอนนี้พี่จะให้ไอยาเป็นสิบเต็มสิบด้วยการ
มันสั่นแบบสั่นมาก
เออ
อะไรครับแบงค์
เดินสเต็ปจักรวาลให้ดูหน่อยสมมุติว่า
อ่า
สับให้ไปสู่จักรวาลให้ได้
เออ
อ่ะโอเคค่ะได้เลยค่ะ
เริ่มสตาร์ทจากตรงนั้นเลยจ้ะ
นะจึ้งมากเลยจึ้งมากเลย
เป็นกำลังใจเนาะในรอบ
ใช่เนาะ final อะไรอย่างงี้
final
ต้องแบบสู้สุดฤทธิ์แล้วแหละแต่ละคนเป็นอะไรทุกคนเลยขอบคุณอายามากครับ
เออฟาดฟาด
ขอบคุณมาก
คนครับ
ๆเลยค่ะ อย่าลืมโหวตให้ด้วยนะค
สู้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 เอ
หมายเลขอะไร
ะ
อ
นะใจย้ำอีกรอบหนึ่ง
อย่าลืมกดดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยมและโทรออกนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย
ทำไมจึ้งขนาดนี้ละจ้าลูกวัน
เลิศ
จริงเหรอ
นี้
พี่ฉีดยาหนูหรือเปล่าคะ
ไม่ฉีดได้อยู่ก็คือได้จริงๆ
step ทุก
ได้
วันเนี้ย
step
จริงๆเหรอจ๊ะ
เหมือนเธอแบบ
เอออันเลิศมีอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
ฉันจะลงน้ำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ใช่ไหม
มันคืออะไรมันคือ
หนูมีท่านนี้จริงๆเหรอ
ใช่
จริงเหรอไม่
สอง step สอง
เธอต้องดู
รู้ตัว
กล้อง
เธอต้องดูถ่ายทอดสดที่ช่องฉัน
คือจีนี่จ๋าเหรอยังไง
จริงเหรอ จริงนี่จะจริงเหรอหนูไม่รู้ตัว
ไม่เราจะเดินอย่างงี้เห็นใช่ไหม
เหมือนหมุนมือเออ
หมุนมือ
พี่ตามรอยซินดี้แล้วนะ
เออเออเออเนี่ยเห็นไหม
จริงเหรอก็หนูไม่รู้ว่ามันเป็น
เออเออ
inner
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างก้าวออกมาก้าวขาออกมา step แรก
สิ่งแรกที่ต้องก็คือต้องมั่นใจในตัวเองต้องรู้ว่าตัวเองสวยแล้ววันนี้ก็แบบคุยกับเพื่อนๆว่าวันนี้เราจะเอาให้มันที่สุดสนุกที่สุดก็ดีใจที่บิวกับเพื่อนๆหลังเวทีก่อนก่อนที่จะออกเวที
เออ เออ
วันนี้น้องก็ม่วนหน่อยนะเจ้า
ม้วนถ้าเป็นภาษาเหนือถ้าถ้ายังไงถ้ายังไงม้วนยังไงถ้าม้วนยังไง
ม่วน ก็ม่วนเจ้า
ม้วนมือด้วย
บริหารมือยั่วๆเจ้า
อ่าวันนี้อยากได้ step อีกสักหนึ่งรอบแบบว่าตอนนี้สมมติว่าอยู่
เออ ให้จึ้งกว่าเมื่อกี้
เออให้จึงออก
โอ้ย
เลย
เมื่อกี้ขอมาให้จึงออกเมื่อกี้
จริงเหรอแม่ตรงหญ้าตรงนี้เลยเหรอคะ
เราจะไปตรงปูนก็ย่อมได้
อาจจะไปตรงนู้น
เออไปตรงนู้น
โอเคขออนุญาตเปลี่ยนสเต็ป
เพราะว่าเรามีคอนเซ็ปต์ว่า
ไป เออเออมือมามือมาเออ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  เออ
อ่ะฝากให้แฟนๆนางงามช่วยเป็นกำลังใจผู้ภาษาเหนือคนโนคนเหนือทั่วประเทศทั่วโลกเลยตอนนี้เรามีแฟนคลับแบบ
เออ เออเยอะนะ
หลายๆคนแบบเชียร์เราเยอะมาก
ติดโพทุกโพ
จริงเหรอแม่แกงหรือเปล่า
อืม
ไม่แกง
ไม่แก
แม่ฉีดยา
แล้ว
ง
อีกแล้ว
ตอนเนี้ยแม่หิวข้าวก็อยากกิน
เออแกงฮังเล
โอเค
แกงแล้ว
หนูจะรีบพูดนะคะ
อยากกินแกงฮังเล
ก็ฝากให้กำลังใจ mut เก้าสิบเอ็ด ด้วยนะคะทีนี้จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ ฝากให้กำลังใจน้องตัวเองนะเจ้า
เลิศเนาะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้
สนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นดีใจมากแล้วดูดิ
อืม
ดูดิ
หุ่นหุ่นเสียมาก
จริงเหรอขอบคุณไม่ได้
สมกับที่เล่นฟิตเนสแบบตลอดตลอดเนาะ
ใช่
ก็นะทำมาเพื่อสิ่งนี้
ปูก็
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
ปูไปเลยว่าแพรวคือหนึ่งในที่แบบว่าต้องเห็นกล้ามแล้วเธอก็ไม่ทำให้
เออจริงความเสียอ่ะเออไม่มี
เราเห็นปะเราเห็นปะจะว่าไม่เห็นเห็นหรือ
ผิดหวังจริง
ไม่เห็น
ไม่เห็น <laughs> หยิกนะหยิกนะ
มัวแต่มอง แบบ <laughs>
เออเป็นไงบ้างวันนี้ให้คะแนนตัวเองไง
เออ
จริง ๆ ก็มันก็จะมีจังหวะแบบอะอย่างเงี้ยเออมันมีความเซ
เออ
ใช่ มันมีความจังหวะแบบ
ตื่นเต้นแฟนคลับ
ด้วยแล้วก็เออรองทงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็นิดนึงค่ะ แต่ก็ก็ถือว่าเราสนุกแล้วก็เต็มที่มากแล้วอืม
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆดีกว่าเนอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนไปให้
เออ
คุณแพรวทำ
เดิน
คือเดินยังไงสับยังไง
ขอให้จึ้งกว่าเมื่อกี้ เออ สมมติว่ากำลังจะขึ้นเวทีจักรวาลแล้ว
รุนแรงไปเลยเนาะเนี่ย
ขอรุนแรงไปเลย ขอรุนแรงไปเลย
Hidden Agenda อีกแล้วอ่ะ
เออรุนได้ไปะ
ต้องเอาไปต้องเดินไปไหนอะ
ต้องเดินเข้ามาหากล้อง ไป เออ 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 ไปแล้วตอนเนี้ยไปรอบ final แล้วตอนเนี้ย
คนสปอตไลท์อะไรคือฉายไปที่แพรวหมดเลยคือแบบว่า
จริง
ในบรรดาสื่อๆเขาก็เกิด
ก็ยังมีรอบ final นะคะ มีรอบ prelim ยังมีอีกหลายรอบให้ได้ติดตามกัน ก็จะเต็มที่ให้ได้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็จะทำให้มันดีขึ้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 น หวังว่ามงจะอยู่บนหัวแพรวนิชค่ะ ยังไงเป็นฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย
เอ อ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรากับแบงค์อยู่
เราเราจะไม่พูดเยอะให้ดู เออ เออ จะลงจริตเออวันเนี้ย เออกระเลยทุยกระลุยเทย
นะเนาะความเจ้าถิ่นนะเนาะมันก็ต้อง
จริตได้มาก
แม่ เรามาอยู่ที่นี่ เราจะตายใครไม่ได้
ใช่เนอะเพราะเราก็แบบเป็นบ้านเกิดของเราด้วยแล้วแฟนคลับเราก็แบบแน่นมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไม่ก็ใส่พึ่งคนอื่นอยู่เหมือนกัน
เป็นยังไง ออกมาเป็นยังไงบ้างวันเนี้ย
วันนี้เหรอคะตื่นเต้น ตื่นเต้นก่อนเลย เพราะว่าเพราะความที่เราไม่ได้เดินนานนะแม่มันเหมือนการเคาะสนิม
อืม
สนิมมันเกาะ แล้ววันนี้ก็เลยเคาะสนิมตอนแรกอะกะว่าจะไม่ทำแล้วควงโคกนั้นแต่ว่า
เอ้ยแต่เลิศแต่เลิศ
เธอเป็นคนเดียวใน สามสิบ คน
จริงที่เออ
ประเด็นน่ะก็คือพี่ๆทีมงานบอกว่าทำไหม
เลย
เอออยากเห็นไม่เขาบอกว่าเขาอยากเห็นของจริง
เออความความเป็นตัวของตัวเองเออได้
ก็เลยทำเลย
ขออีกรอบนึง
เออเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเราจะขอสเต็ป
ตอนนี้
กราบ
สเต็ปแบบจักรวาลแบบขอแบบจึ้งกว่าเมื่อกี้ห้าสี่สามสองไป เออคิ้วจำรัดเออ
สอนฉันหน่อย
อย่า
สอนฉันหน่อย
อย่า
อันนี้มันไม่ยากเลยเราให้
เออ
เดี๋ยวเข่าเออเดี๋ยวมีการสอน เอออ่ะแม่แม่หนึ่งเออ เออ แล้วก็หมุน เออ คล้ายๆว่ากายภาพหนึ่ง
ต้องให้อุ้มเขาจริงๆต้องให้เขาจริง
โอ้ได้จริงวันเนี้ย
วันนี้เราให้คะแนนตัวเองไง
วันนี้เหรอะคะวันนี้อุ้มให้สิบ
เนาะ
ดีใจมากดีใจที่แบบมีคนกรี๊ดให้อะค่ะ อย่างที่บอกเลยว่ามันนานมากๆแล้วที่เราไม่ได้มาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้กับบรรยากาศแบบนี้มันเป็นเหมือนเป็นการต้อนรับที่ดีมาก
เติมพลังเนาะเหมือนแบบเติมพลัง
มันโล่งไหมมัน
ๆใช่
เออ
โล่งขึ้นมันโล่งขึ้นอีกหนึ่ง step ไหม
มันโล่งอยากการกับการรอบเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ ฉันมาแล้ว
เออใช่ฉันก็
เออ
ฉันมาแล้ว
ฉันเชื่อ
เออตะโกนอยู่ข้างหลังแบบมีคนตะโกน
เออถ้าได้ยินเสียงพวกเรากรี๊ดไหม
เออ
ได้ยินคือเอาจริงแล้วตอนนั้นก็แอบหูอื้อนิดนึงแบบดัง
เออ
เหมือนฉันกลับมาแล้ว
มาก
เออ
จ้ะเนี่ยรอบเนี้ยจ้ะ
แบบ ดูสิมาแล้วนะอะไร
เออ ผมเผมหน้าเนอสายตา
กลับมา ให้นางฝากไห ให้แฟนๆนางงามมาติดตาม
เออ รอบต่อไปไป
ช่วยโหวตให้กับนางหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ mut เจ็ดสิบเก้า นะคะ แล้วก็หรือจะโหวตได้ที่ดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน เจ็ดเก้า สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ หรือว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook Miss Universe Thailand
แล้วก็ที่ อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวคราวหน้าเราเปิดหน้าเราทำอย่างนี้นะ
นี่เออเรียกว่ารายการ
ไป
แล้วเราก็
ไปจักรวาล
เออเออเออ
อุ้มเป็นคนให้มา
เออ
ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องผีน้องเมย์รถเมย์เห็นไหม
อ่ะเราสองคนมาอยู่ด้วยกันแล้ว
เมย์รถเมย์พอดีเลย
พอดีเลยจากที่ทุกคนงงว่าแบบว่าเมย์หรือรถเมย์นะ
ทักผิดตลอด
นะครับ
เออ
มีรถเมย์นะคะ
เขาคือยิ่งใหญ่มาก
เราไม่มีแน่นอนคุณแม่
เธอมาอยู่ไงรถเมย์เธอก็ต้องกลืน
อ๋อโอเค
เราไม่มีแน่นอนเพราะว่าเราเดินแล้วเราต้องรู้สึกว่าเราปังแล้วเรารู้สึกว่าเราตัวใหญ่ ยังไงเราก็ไม่มีหนีแน่นอนค่ะแม่
แต่ละคนสับเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยละเอียด
ละเอียดยิบ
ละเอียดยิบ
ละเอียดยิบทุกเม็ดค่ะ มีอะไรเราเก็บให้หมดค่ะแม่
เก็บทุกเม็ดนี่เป็นเพราะว่าเสียงเชียร์จากพวกพี่ๆเปล่า
จริงๆ
หน้าม้า
จริงจริงจริงๆเมย์จะบอกว่าเสียงเชียร์จากพวกพี่ๆเนี่ยแหละค่ะ คือแบบว่ากำลังใจที่มันแบบ
มาขึ้น
มัน push เราออกมาเลยตอนแรก
แบบแบบว่ามี energy ไงเพราะว่าส่งเสียงเชียร์ไปพวกเธอก็จะแบบ
ใช่ ใช่
รู้สึกมั่นใจนะ
จะรู้สึกว่าอะไรวะ
ตอนแรกแบบว่าแบบ
ดีหรือเปล่า
ตื่นเต้นแบบว่าเฮ้ยเราจะทำดีไหมแบบแล้วยิ่งมันมีร่องอะไรเงี้ยค่ะเรา
ว่า เออ
เราจะเดินส้นแหลมของเราจะตกไปที่ร่องหรือเปล่าแล้วก็แบบเฮ้ยกังวลแต่ว่าจริง
คือเริ่ม
ๆ แล้วพอเวลาเสียงกรี๊ดมาเท่านั้นแหละคลายทุกความกังวลเลยค่ะแบบว่า
สัก
พักมันคลายเลยค่ะคุณแม่คลายเลยค่ะ
ของหนูไม่ทัน ติดไปหนึ่งแมตช์
อ๋อมันเริ่มสตาร์ทเลยเนาะ
แต่ว่าหน้าเรา
เออ
จริงๆพอออกมาแล้วมีเสียงกรี๊ดแล้วรู้สึกแบบโหมัน push พวกเรา
ดีนะไม่มีเสียงเชียร์แบบลงน้ำลงน้ำ
อ๋อลงน้ำ
ไม่งั้นเราลง
ตีลังกาไปแล้วนะ
ฉันอยากจะเชียร์มากแต่ฉันกลัวโดนด่า
อันนี้อันนี้บ้ายอด้วยนะ
แต่มีบวกบวกกว่าเมื่อกี้อีกอีกเท่านึงอ่ะ เออทีละคน
ได้เลย
ไปรับแก้ตัวอ่ะไป
เรียงตาม
ฉันจะเป็นพี่เลี้ยงนางงามในการ
เออสเต็ปจักรวาลเออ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 สับอีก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 อู้อู้อู้เดี๋ยวจะเออเออนี่แน่เออ
โอเคเก่งมากน้องๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะจะให้น้องๆเรา
สวัสดีค่ะ
จึงมากจ้าลูกเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจก็ทำเต็มที่ค่ะ อย่างที่พรฟ้าตั้งใจเอาไว้
พรฟ้าเก่งมากพรฟ้าแบบ คือเก็บทุกแมตช์เก็บทุกเม็ดจริง
ทุกรอบที่ผ่านมาคือคือเหมือนเหมือนเตรียมตัวมาดีมาก
ก็มันเป็นมาตรฐานของตัวเองมากกว่า แล้วก็พยายามข้ามมาตรฐานของตัวเองในทุกๆวัน
ๆอืมตอนนี้ปลดล็อกตัวเองได้ยังไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เออพี่ขอถามคอนเซ็ปต์ในแต่ละอย่างที่แบบเราจะมาออกสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือชุดแต่ละชุดเนี่ยเราเป็นคนแบบว่า
อุ้ย
คิด
ออกแบบเองหรือว่าแบบมีทีมช่วยคิด
เออ
ส่วนใหญ่คือเราอ่ะไม่ได้เป็นคนออกแบบ แต่เราให้ดีไซเนอร์กับทีมเป็นคนอ่านผลงานจากตัวเรา เขาก็จะร่าง story ร่างชุด คิดชุดผ่านตัวเราหมดเลย ดังนั้นคือถ้าสมมุติว่าให้ตัวเราเป็นคนบอก เราจะมีรสนิยมอีกแบบหนึ่ง
อ่า
เออ
แต่ว่าถ้าให้ดีไซเนอร์เป็นคนบอกแล้วเขาอ่านผลงานจากตัวเรา
อ่าอ่า มองภาพเรา
ใช่เขามองจากภาพกว้างมากกว่าดังนั้นก็คือมันอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆ มากกว่าที่นอกกรอบจากเดิมที่ความเป็นพรฟ้า หรือว่าถ้าเป็นพรฟ้านะคะ ถ้าพรฟ้ามองเข้าไปในตัวเองอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเห็นหรอกนอกจากให้คนอื่นมองเข้ามา
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยแบงค์แต่เมื่อกี้แอบเห็นว่าเขาได้คิดว่ามีแพรวคนหนึ่งที่มีซิกแพคคนนี้จ้ะ
วันเนี้ย มี
มาปล่อยของวันนี้เขาอุบมานานมากยังไงแต่มันเกิดขึ้นได้เร็วขนาดไหน
คือ maintain ตัวเองมาประมาณสองปีได้แล้วค่ะ
เราตั้งใจเก็บเป็นความลับถูกไหม
ถูกเราเราจะบอกว่าเล่นท้องบ่อยมาก เล่นแบบเล่นกล้ามเนื้อทุกส่วนบ่อยมากใช่ค่ะ
อืม
เออวันนี้แฟนคลับเราก็แน่นเหมือนกันนะ
อืม ใช่
จริง
คือจะบอกว่าทุกเสียงกรี๊ดทุกกำลังใจ ทุกข้อความทุกคอมเมนต์พรฟ้าได้อ่านทั้งหมดนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้จะเป็นคน reply ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาจริงๆนะคะขออภัยด้วย
เออ
แต่ว่าพรฟ้ารับรู้ได้ถึงแบบความรักแล้วก็พลังทั้งหมดที่ส่งมาให้พรฟ้าเลย ดังนั้นวันนี้ที่พรฟ้าเดินก็เอาพลังมาจากพี่ๆนี่แหละค่ะ
เออ ครับ
แล้วก็มันมันคือมาตรฐานของนางงามพันธุ์ใหม่ที่พรฟ้าคิดว่าเราอยากจะสร้างอืม
เออ
แล้วคิดว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่วันเนี้ย
วันนี้ให้ เก้าจุดห้า
เออ
เออแต่ก็อยากให้สิพี่มีพี่พวกพี่อะมีแคมเปญคืออยากให้มันพาเดินสับไปสู่จักรวาลแต่ว่าด้วยพื้นที่มันแบบไม่ได้พี่
เออแล้วจะเต็มสิบ
ใช
ขอแบบ
่
หมุนหมุนได้ไหมหมุนได้ไหมหรือไม่สะบัดอะไรอย่างงี้เออ
ได้ไหม จริตสายตรงสายตา
ตอนนี้ใช่ไหมคะอ่า
เออ
เออ
ได้ได้ได้
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่า
ไม่
เราสองคนเป็นกำลัง
ล่าสุดเดิน
จักรวาลไม่ได้
ใจให้
เดินแบบ
แล้ว
นะ
บนสนามหญ้าแล้วนะคะ
เออไม่จักรวาลไม่ได้แล้ว
เออ เออคนนี้ปิด
ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้พรฟ้าด้วยนะคะเอ็ม
ครับ
ยู ที หนึ่งแปดค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เต้นไหมตื่นเต้นไหม
วันนี้สนุกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าออกมาแล้วได้ยินเสียงแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เห็นป้าย
ได้ยินเสียงพวกพี่ปะ
อืม
ได้ยินตะโกนวีน่าวีน่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่เธอต้องให้คะแนนกองเชียร์พวกฉันด้วย
เออ
ใช่คะแนนเนี้ยถ้าเต็มสิบให้
เอ
เอ
ร้อย
อทำดีพี่จะมากองทุกวัน
อ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่หรออืมจริงๆนะ moment นั้นแหละทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะแล้วก็คิดว่าถ้าให้ตัวเองจริงๆเนี่ยให้เก้าคะแนนเพราะว่า moment นั้นเราก็ enjoy เราพยายามเป็นตัวเองโชว์ศักยภาพของเราออกมาให้มากที่สุดนะคะอีกหนึ่งคะแนนเนี่ยที่ไม่ให้ตัวเองเพราะว่ามันอาจจะมีบางจุดที่เราควบคุมไม่ได้นะจุดๆนั้นอาจจะเป็นรองเท้าพื้นหรืออะไรความคิดอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะวีนาก็ให้ตัวเองเก้าคะแนนเพราะว่ามั่นใจมากทำอะไรก็มั่นใจ
อืมอืม เออ ไม่ไม่แต่เราเดี๋ยวเรามีหนึ่งคะแนนที่จะให้น้อง
เออเพื่อจะได้เป็นเต็มสิบคือ
คือ
เออ
เรามีแคมเปญคืออยากให้วีนาเดินสับไปสู่จักรวาล
เออขอแบบมากกว่าเมื่อกี้
เดินสับ อืม
อีกเท่าหนึ่ง
อ่า
รอบ
เชียร์เขาหรือยังจ๊ะ
เอ ย ไปกันบ้างครับทุกคน โอ้โห แต่ละคนในรอบชุดว่ายน้ำวันนี้คือแบบ โอ้ยสับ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 สุดๆ แต่ตอนเนี้ย พี่ออฟ ปิ้งขึ้นภาพมาหายไปไหนก่อน ตุยตุยแล้วหนึ่ง พี่ออฟไม่ไหวแล้ว มาตักบาตรตั้งแต่เช้า เอาเป็นว่า อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนจะถามนางงามเรื่องอะไร เดี๋ยวเรารอติดตามเลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ